สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวัลลภครับ
แล้ววันนี้นะครับเห็นผมกับพี่วรบเราก็เช่นเคยวันนี้เราอยู่กันที่ตำบล
อือฮึ บ้านไร่นั่นเองครับ
อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับต้องบอกว่าวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยถึงสองร้อยห้าสิบเมตร
ครับ สูงมากครับแปลงนี้ครับท่านผู้ชม
แล้วก็วิวภูเขาที่อยู่บริเวณทางด้านท้าย
โอ้โฮ คือแบบ วิวเขารอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย
ใช่ครับแล้วก็ลายล้อมไปด้วยในส่วนของวิวแถวนี้เขาเรียกว่าสาราคองนะครับพี่วรบซึ่งในวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินเนื้อที่เท่าไหร่ครับพี่ลบ
ใช่ครับ เนื้อที่ สาม ไร่ถ้วนครับ
สามไร่ถ้วนนะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเราออกมาจากตัวตลาดอำเภอบ้านไร่นะครับก็จะผ่านคาเฟ่เมื่อกี้ที่เราไปแวะทานข้าวกันก็จะเป็น
ครับผม อือฮึ ครับ Good View Cafe นั่นเอง
เราเราไม่ได้อะไรเลยนะเราไม่ได้โฆษณานะครับแต่เราผ่านมาเราผ่านอะไรนะ
ไม่ได้โฆษณานะโอ้ ฮะ Good View Cafe ครับ
กู๊ดวิว
อาหารอร่อยมากครับ
นะครับ อาหารอร่อยกาแฟก็รสชาติดีนะครับแล้วก็มีรีสอร์ทด้วย
ครับ แล้วก็เป็นลูกค้าเรานั่นเอง
ใช่ครับเรารีวิวไม่ได้อะไรเลยนะพี่ลบ
อะฮะ
แค่อยากจะบอกเฉยๆก็ดีนะครับ
ครับ กาแฟสักแก้วก็ดีครับ <chuckles>
อ่ะในวันนี้นะครับต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะฮะอ่าเป็นที่ดินสวยนะครับแล้วก็หลายคนหลายท่านที่สอบถามกันเข้ามากันเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับที่ดินอำเภอบ้านไร่อยากจะได้ที่ดินบนเนินเขาสูงๆแบบนี้
ครับ อือฮึ ครับ และครับ แล้วก็เป็นแปลงเล็ก ๆ ไม่ต้องใหญ่มาก อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับแล้วเหมาะกับการที่เราจะทำสวนทำเกษตรนะฮะ
ทำบ้านพักตากอากาศก็เหมาะมากเลยครับ
ก็เหมาะด้วยกันทั้งนั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูในส่วนของภาพมุมสูงก่อนนะครับพี่วรบแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
อือฮึ ครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดี
พี่วรบครับ
ครับ
เป็นยังไงครับ หลังจากที่ผมพาไปดูในส่วนของภาพมุมสูง
โอ้โฮ ต้องบอกว่าสวยมากครับน้องต่อครับ
ที่ดินเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นเนินขึ้นมานะครับหาทางสาธารณะ
อือฮึ
แล้วก็บริเวณทางด้านท้ายเนี่ยก็มีในส่วนของเขาด้วยครับพี่ลบ
แล้วก็มีขอบเขตหลักหมุดชัดเจนแล้วครับน้องต่อครับ
ใช่ครับพี่ลบครับ เดี๋ยวเราแนะนำในส่วนของเส้นทางที่เราจะเดินมาสำหรับที่ดินแปลงนี้สักนิดหนึ่งครับ
ครับน้องต่อครับจากถนนเส้นบ้านไร่น้ำบ่าครับเข้ามาประมาณ
ครับ
สอง กิโลเมตร ซึ่งเป็นทางคอนกรีตตลอดเลยนะครับน้องต่อ
ครับผม
ก็ แล้วก็ห่างจากตลาดบ้านไร่เนี่ยเพียงแค่ แปด กิโลเมตรครับ
อ๋อจากตลาดบ้านไร่มาจากที่เราวิ่งกันมาเนี่ยแล้วก็เป็นถนนลาดยางนะครับก็จะมีในส่วนของตรงเนี้ยที่เป็นทางสาธารณะเป็นลูกรังบนอัด
ก็จะถึงแปลง อือฮึ ใช่ครับ แค่ประมาณ ไม่ถึงร้อยเมตรครับน้องต่อครับ
ไม่ถึงร้อยเมตรนะครับพี่ลบตรงนี้เป็นในส่วนของเขาอะไรครับเนี่ย
อ่าฮะ เขาผู้วันดีนั่นเองครับ
อ่าตรงเนี้ย
ซึ่งเขาเนี่ยก็จะอยู่ในโซนสารคองแถวบ้านบ่อน้อยนั่นเองครับ
ครับ ใช่ครับตรงนั้นมีโรงเรียนด้วยนะที่ผมผ่านมา
โรงเรียนสารคองนั่นเองครับ
ครับผมแล้วก็มีร้านคาเฟ่
<chuckles> กู๊ดวิวใช่ไหม
ผมไม่ได้อะไรเลยนะจริงๆผมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ไม่ได้เลยนะพี่ลบนะ
<chuckles> รู้สึกจะติดใจมากเลยนะ <chuckles>
<laughs> ที่ดินแปลงนี้นะครับพี่ลบเดี๋ยวเรามาไล่เรียงในส่วนของแนวขอบเขตกันสักนิดนึงครับ
ครับ
ทางด้านซ้ายมือครับพี่ลบเนี่ยตรงที่ลูกศรตรงที่ลูกศรเราปักเนี่ย
ก็จะล้อมรั้วลวดหนามไว้หมดแล้วครับน้องต่อครับ
ครับผมก็จะอยู่ทางด้านอะไรครับ
ทางด้านทิศเหนือครับ ซึ่งความยาวเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เมตรครับ
โดยประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับที่ดินเนี่ยณปัจจุบันนี้นะครับปลูกหญ้าไว้
ครับผม ใช่ สับปะรดครับน้องต่อครับ
สับปะรดเหรอฮะ
อ่าฮะ
ผมถึงว่าดูแข็งๆตอนแรกนี่กะวิ่งเลยนะฮะเนี่ย
<chuckles> ไม่
ออกไม่ได้
ฮะ
อ่านะครับ
ซึ่งโอ้ตอนนี้ราคาดีมากแล้วก็สับปะรดบ้านไร่เนี่ยขึ้นชื่อเลยนะน้องต่อ
เราได้รีวิวไปแล้วนะครับ ตอนนี้พี่วรบยังปลูกในเรื่องของสับปะรดอยู่บ้างไหมครับ
ครับก็ยังทำสับปะรดอยู่เช่นกันครับ
อ่า เดี๋ยวเรามาตามต่อครับพี่ลบในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของบริเวณของด้านท้ายแปลงที่ดิน
ครับ ท้ายแปลงเนี่ยจะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกครับน้องต่อ
ครับผม
ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเป็นเขาครับเนี่ยเรียกว่าเขาประแดงครับน้องต่อโซนนี้
อ่า มีที่มาที่ไปไหมครับ
เอ่อคล้ายๆพระประแดงแถวกรุงเทพนะครับ
มั่วไปเรื่อย พี่ลบครับ แล้วก็ตามต่อมาทางด้านที่ลูกศรและปักทางด้านนี้ครับ
ทางด้านนี้ก็จะเป็นด้านทิศใต้ครับน้องต่อ
ครับ
ซึ่งความยาวเนี่ยก็หนึ่งร้อยสิบเมตรเท่าด้านทิศเหนือเช่นกันครับ
ครับ เพราะว่าที่ดินจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม
พื้นผ้าสวยเลยครับ
ครับผม ในส่วนของทางสาธารณะทางด้านหน้าล่ะครับพี่ลบ
ก็จะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกครับน้องต่อซึ่งความกว้างหน้าแปลงเนี่ยก็ห้าสิบเมตรครับ
ครับ โดยประมาณ ห้าสิบ เมตร ถนนกว้างเท่าไหร่ครับพี่ลบ
ถนนกว้างหกเมตรครับน้องต่อ
ถนนกว้าง หก เมตรนะครับ
อือหือ
ในส่วนของวิวเขานะครับพี่ลบ วิวเขาที่เรายืนอยู่ณตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่สูงนะครับเพราะว่าเห็นพี่ลบบอกว่าสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่
ใช่ครับ สองร้อยห้าสิบเมตรครับน้องต่อ
สองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็ขายนะ
อ่าฮะ
อ่าถ้าใครชอบในเรื่องของรายละเอียดที่ดินแปลงนี้นะครับ มีให้เลือกกันนะครับ
ครับจะได้แปลงที่ใหญ่ขึ้นเอ่อเป็นจากสามไร่เป็นแปดไร่อะไรเงี้ยก็ได้เลยใช่ครับ
ครับ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ที่ดินเนี่ยได้ต้องบอกว่าทำการรังวัดไปแล้วนะฮะ
อือฮึมีหลักเขตหลักหมุดชัดเจนครับ
หญ้าเขาสวยจริงๆครับสับปะรดนะอ่ะพี่โรครับตามต่อไปในเรื่องของรายละเอียดเลยครับวันนี้เดี๋ยวเรายกหน้าที่ให้พี่โรเพราะว่าวันนี้ผมรับหน้าที่เป็นผู้ถ่าย
สับปะรดครับ ผู้ถ่ายของเราไปไหนครับช่างกล้องเราไปไหน
ต้องบอกว่าในเรื่องของสุขภาพไม่มีใครอยากให้เกิดครับพี่ลบ
อ๋อ ครับผม
ตอนนี้ตากล้องของเราหรือว่าแบงค์นะครับบางคนที่รู้จักนะฮะเวลามาดูที่ดินกันก็จะเจอเขา
ใช่
ก็จะมีผมมีนุกูลมีก้อยมีพี่ลบมีพี่ติ๊กแล้วก็จะมีแบงค์นะครับ
ครับผม
เป็นโรคหัวใจ
ก็ขอให้หายเร็วๆครับตอนนี้ก็รักษาตัวเรียบร้อยแล้วมาพักที่บ้านแล้ว
ครับผมใครชมมาถึงตอนนี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อนผมด้วยหรือว่าตากล้องของเรานะครับภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับที่ผ่านๆมานั่นคือผลงานของเขา
วันนี้ภาพอาจจะไม่สวยไม่นิ่งมากก็ต้องเอ่อยกเครดิตให้น้องต่อนะครับน้องต่อเป็นคนถ่ายไปด้วย
อ่าก็ตามนั้นนะครับพี่ลบก็นี่แหละครับก็เรื่องของสุขภาพฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับหมั่นตรวจสุขภาพประจำปีนะครับหรือว่าใครที่ช่วงหน้าร้อนนะครับในช่วงหน้าร้อนนี่ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
<laughs> ครับผม อือหือ ครับ
อ่ะพี่ลบครับตามต่อครับในเรื่องของรายละเอียดที่ดิน
รายละเอียดนะครับตรงนี้ก็จะห่างจากศูนย์ราชการตลาดบ้านไร่เนี่ยอยู่ประมาณแปดกิโลเมตรครับน้องต่อห่างจากตลาดชาวไร่เนี่ย
ครับ หึ
ประ
อะไรนะอีกที
ซาวไห้ก็ได้ครับ <laughs> ประมาณสิบกิโลเมตรครับ
ครับ
แล้วก็ถัดไปเป็นต้นไม้ยักษ์ครับก็จะห่างประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตรครับ
ครับผมมีอะไรอีกไหมครับพี่ลบ
ก็ โซนใกล้ๆก็จะเป็นถ้ำเขาวงครับก็อีกประมาณสิบห้ากิโลเมตร
อ่าถ้ำของ พี่ลบครับผมสังเกตจากบริเวณทางแนวทางด้านท้ายนะครับเห็นว่าเขาเหมือนจะมีบ่อบาดาล
ครับ อ่าแปลงเนี้ยโซนเนี้ยน้องต่อ
ครับ
น้ำดีมากเจาะบาดาลเนี่ยสบายเลยครับ
แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเสาหลัก
อือหือ
นะครับในเรื่องของแนวคันเขตนะครับก็ที่ดินอย่างที่ได้บอกกับท่านผู้ชมไปว่าได้ทำการรังวัดไปแล้วนะครับแล้วที่ดินเนี่ยพี่ลบผมชอบตรงที่ว่า
ครับ
ความที่ดินของอำเภอบ้านไร่แตกต่างจากที่อื่นนะครับ
อือฮึ
คงจะเป็นในเรื่องของการสูงสูงต่ำต่ำใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ผมว่าดีนะ
ครับ
ข้างล่างที่ต่ำๆแล้วก็ขุดสระที่สูงแล้วก็ปลูกบ้าน
มันดูเป็นมิตินะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าลายล้อมไปด้วยในส่วนของวิวภูเขา
ใช่
นะฮะถ้าท่านผู้ชมได้ดูภาพมุมสูงนะครับ จะต้องบอกว่าวิวเขาเนี่ยสวย
แบบขนาบทั้งสองข้างทั้งทั้งรอบด้านเลยครับน้องต่อ
ครับแต่ในวันนี้นะครับพี่รบเราถ่ายกันในช่วงของเวลาบ่ายสามโมง
อือฮึ
นะครับ ภาพอาจจะดูร้อน
ครับ
นะครับ ร้อนไหม
ก็อุ่นๆครับช่วงนี้
อุ่นๆนะฮะก็ถือว่าไม่ได้ร้อนอะไรมาก
ฮะ อือฮึ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่อำเภอบ้านไร่แตกต่างจากที่อื่น
ถึงหน้าร้อนจริงๆเนี่ยก็ไม่ร้อนเท่าในเขตภาคกลางนะน้องต่อเพราะเราเป็นรอยต่อระหว่างภาคเหนือกับภาคกลาง
ครับผม อือหือแต่เราก็ยืนยันได้ว่าเออเอ้ยแล้วใครเอาลูกฟุตบอลมาไว้ที่นี่เฮ้ยลูกตะกร้อ
ลูกสับปะรดน่ะครับ
โอ้โหพี่ลบครับพอจะให้ข้อมูลได้ไหมกับการที่เราเป็นสับปะรดพันธุ์อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับทำไมถึงปลูกได้ดีจัง
อ่าครับ โซนนี้จะเป็นสับปะรดโรงงานครับก็จะเป็นพันธุ์ปัตตาเวียครับน้องต่อ
อืม
อือหือ
ครับผม สามารถอันที่จริงเนี่ยสับปะรดพวกนี้ทานได้เลยไหม
ทานได้ ทานได้เลยครับ
แล้วตอนนี้ในอำเภอบ้านไร่
ตอนนี้ก็ทานได้นะครับเดี๋ยวเด็ดทานได้เลยครับ
ตอนนี้นะเอออันนี้เราต้องขออนุญาตก่อนไหมอะ แต่
ครับ
ก่อนอื่นเราต้องบอกว่าขอบคุณ เจ้าของที่ดินนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับน้องต่อ
ที่เปิดโอกาสให้เราได้เข้ามานะครับแล้วก็เข้ามารีวิวกันในวันนี้พี่ลบครับ
อือหือ
ในส่วนของตอนนี้ช่องของเรารับรีวิวนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เห็นผลงานของพวกเรานะครับแล้วก็อยากจะให้เราเนี่ยเป็นสื่อในการโฆษณานะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะพี่ลบ
อือฮึ ครับ ได้ครับ
ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่าง
ใช่ครับ
ในส่วนของข้อเสนอนะครับมีเพียงสัญญาใจอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ
<laughs> อ่าฮะไม่ต้องซีเรียสครับทำงานกับพวกเรา
ครับผม เอ่อ พี่ลบมีอะไรจะแนะนำหรือว่านำเสนออีกไหมครับในส่วนของรายละเอียด
เอ่อ ไม่มีแล้วครับน้องต่อ
ถือว่าครบถ้วน
ครับผม
นะฮะลักษณะของดินครับพี่ลบ
ดิน เอ่อร่วนปนลูกรังนิดหน่อยครับ
ดินร่วนปนลูกรังเอ๊
เหมาะกับสับปะรดมากเลยดินแบบนี้
ทุเรียนล่ะ
ทุเรียนได้เลยตรงนี้
สวนผลไม้ล่ะ
ได้หมดเลยครับเพราะ
แถวนี้เขาปลูกอะไรกันบ้างเนี่ยฮะ
โซนข้างๆเนี่ยมีสวนเอ่อขนุนส้มโอฝรั่ง อะไรเต็มไปหมดเลยครับ
อ่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยท่านใดท่านใดที่ได้เห็นวิดีโอพวกเราเนี่ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าอำเภอบ้านไร่ของเราเนี่ยพี่ลบเหมาะแก่การทำสวนเกษตรเพาะปลูกนะครับอย่างทางด้านบนเนี่ยเขาก็ปลูกในส่วนของอะโวคาโด
ครับ อือฮึ อือฮึ
นะฮะ
กล้วย
กล้วยเหรอ
อ่า <laughs> โอ้โหมันเหมือนกันตรงไหน
ตาไม่ดีตาไม่ดี ตาไม่ดีตาไม่ดี
คนคนเอ่อท่านผู้ชมที่เคยมาบ้านไร่ครับ <laughs> จะรู้ว่าบ้านไร่เนี่ยเอ่อทำสวนเกษตรกันเยอะ
ครับผม
แล้วยิ่งโซนสารคองเชื่อมต่อกับหนองใหญ่เนี่ยอ๋อ
ครับ
โซนเนี้ยเป็นโซนที่วิวสวยมาก
ครับผมตอนตอนนี้นะครับเราก็ต้องบอกว่าเราเดินกันอยู่ในบริเวณของแปลงที่ดินนะครับก็
ครับ
เอาล่ะนะครับวิดีโอของเราลากยาวไปนะครับบางคนบางท่านก็อาจจะดูมาไม่ถึงนะครับแต่ก็ถ้าใครดูมาถึงในตอนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างได้นะพี่ลบนะ
ฮะ อือฮึ อยากได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาได้ครับ
ครับในส่วนของภาพมุมสูงหรือ
เอกสารสิทธิ์
เอกสารสิทธิ์นะครับหรือว่าบางทีไม่เข้าใจนะครับว่าไอ้ลูกๆที่เห็นอยู่เนี่ย
<chuckles>
มันคือลูกอะไร
โอ้โฮลูกละสิบห้าบาทนะครับเนี่ย
ใช่เหรอครับพี่ลบ
อะฮะ ส่งโรงงานเนี่ยเอ่อกิโลละสิบห้าบาทนะครับตอนนี้
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
อื้อฮือราคาแพงมากครับ
วันนี้พี่ลบแต่งตัวแบบเข้ากับบรรยากาศมาก
โอ้โฮ ไปไร่มาเพิ่งไปไร่มาเนี่ย
อันนี้นะฮะ
ครับ <chuckles>
<laughs> แล้วก็มีอะไรจะจะฝากกับท่านผู้ชมกับที่ดินอำเภอบ้านไร่ไหมครับ
อ๋อก็ฝากที่ดินแปลงนี้แล้วกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ซึ่งเอ่อถามกันมามากแปลงเล็กๆเนี่ยอยากได้ทำสวนเกษตรทำบ้านพักตากอากาศซึ่งแปลงนี้เหมาะมากครับน้องต่อ
ครับผม ก็ถือว่า
อือฮึ
ครบจบทุกกระบวนท่า
หรือไม่ชอบแปลงนี้มีแปลงอีกหลายแปลงครับท่านผู้ชมครับที่เอ่อเข้ามาเรื่อยๆครับอาจ
ครับ แต่ที่เราผ่านมาเมื่อกี้พี่ลบ
อะฮะ
กู๊ดวิว
โอ้โฮฝาก Good View ด้วยครับซึ่งโอ้โฮวิวสวยจริงๆตรงนั้นวิวสวยจริงๆอะฮะ
มีทั้งอาหาร กาแฟ
ครับ
นะครับลงไปถึงที่พักด้วย
โอ้ครับ
แล้วเจ้าของเนี่ยใส่ใจนะครับ
ใช่ครับ
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมีกระทั่งสระน้ำ
อะฮะ อะฮะ
แล้วก็มีอะไรนะสนามหญ้า
มีเอ่อสนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮ
ทราย ช่วงนี้ต้องรถไฟฟ้าเขามีด้วยนะ
อะฮะ อาใช่ๆ
ใช่ไหมเอาเอาต่อเอาต่อเลย
ที่ชาร์จแบต <chuckles> ก็ฝาก Good View ด้วยครับเป็นลูกค้าที่เคยซื้อที่กับเราแล้วก็มาพัฒนาเอ่อเจ้าของน่ารักมากครับ
ครับผม ได้ครับอะไรไหมเนี่ย
น่าจะได้กาแฟมั้งเขาเห็นคลิปนี้อะนะ <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีบส่งให้เขาดู
โอเค <chuckles>
นะครับก็เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับในวันนี้นะครับผมกับพี่วรบเราคงต้องขอตัวลา
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมไปก่อน
อะฮะ
นะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ผมวรบสวัสดีครับ